เที่ยวทะเลครั้งแรกกับเพื่อนคุณสา ตั้งแต่คบกันมาได้ยินคำว่ามามาริสนับครั้งไม่ถ้วน ทีนี้ก็เลยตกลงว่าจะกลับมาเพื่อมาเที่ยวมามาริส อยากจะรู้ว่าดียังไงทำไมใครๆก็พูดถึง ปกติเราจะอยู่ตุรกีช่วง winter หรือว่า autumn นี้เป็นปีแรกที่เราตัดสินใจมากันตอนหน้าร้อน แล้วคือขอบอกเลยว่าหน้าร้อนตุรกีร้อนจริง ๆ นี้คุณสาก็คือจัดการเองทั้งหมด ตั้งแต่โรงแรมยัน flight บิน เราต้อง plan ล่วงหน้ากันหลายเดือน เราสองคนต้องบินกลับจากเมืองไทย ยังมีเพื่อนที่อยู่เยอรมันที่ต้องลางานมา แล้วคือเราสองคนก็jet lag มาก พอนั่งเครื่องจากไทยมาลงอังคาราบ้านได้คืนเดียวก็รีบบินมาแต่เช้า จากสนามบินมามามาริสใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมง หนักกว่าเราก็เห็นจะเป็นเพื่อนเขาจากเยอรมัน flight มามามาริสไม่ได้นั่งเครื่องไปลงอิสตันบูลแล้วขับรถจากอิสตันบูลมามามาริสเพื่อจะได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆนางก็ยอมจ้ามันขับเข้าเมือง feel แบบเหมือนอยู่หัวหิน มีกลิ่นอายของความเป็นเอเชียค่อนข้างเยอะ ของขายตามข้างทางเหมือนบ้านเราเลย พอมาถึงชายหาดที่นี่เขาจะจัดโซนว่าทะเลโซนนี้เป็นของที่พักหรือว่าร้านอาหารโซนที่เรามานั่งเล่นจะเป็นของอพาร์ตเมนต์เพื่อนมาถึงวันแรกคุณสาบอกร้อนมาก นางขอไปล้างตัวแป๊บหนึ่งเรานั่งอยู่กับเพื่อนนางมีแต่คนเดินมาทักก็งงเขารู้จักเราได้ยังไง บอกว่าทุกคนรู้กันทั่วไปหมดแล้ว ตั้งแต่ สิบ วันก่อนที่เราสองคนจะมา ใครก็พูดถึงยังไม่จบเมื่อเราเดินผ่านร้านไอติมแล้วคนขายตักให้กินฟรีจ้าไม่ได้ให้ชิมนะ ให้กินเลยสามวันก่อนกลับของร้านสปีดโบ๊ทเดินมานั่งคุยกับเรา ก็บอกว่าให้เราเล่นสปีดโบ๊ทฟรีสปีดโบ๊ทธรรมดานะ แบบที่เป็นเรือเฟอร์รารี่ยังยังยังไม่จบตลอดทางที่เดินชายหาดคุณสาจะเจอคนรู้จักทุกๆ ห้าสิบถึงร้อย เมตร เราจะเดินไปบาซ่าปกติอาจใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง เราใช้เวลาเดินกันชั่วโมงครึ่งใช่อะไรนะ เจอคนรู้จักทักตลอดทาง จากอยู่มามาริสมา สิบ วันทำให้รู้ว่าทำไมทุกคนถึงพูดถึงมามาริสกันจัง เพราะที่นี่อากาศดี น้ำใสมาก activity เยอะเอาผู้คนก็คือน่ารักมากมายค่ะ ช่วงที่เราไปบนบกเกือบ สี่สิบ องศา แต่พอลงน้ำเหลือ ยี่สิบ กว่าองศา เย็นสบายมาก เดี๋ยวเสาร์หน้าสามหนุ่มแก๊งนี้ จะบินมาหาเราที่เมืองไทย จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน